Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, saudara penonton yang saya hormati, sekali lagi kita bersama dalam uh, sesi uh, kita meninjau tentang wabak COVID uh, dalam norma Islam. InsyaAllah pada kali ini kita akan bincang tentang kepekaan umat Islam khususnya yang terlibat dengan uh, yang bergelut dengan wabak COVID ini. Uh, setakat mana kita ingin meninjau bahawa penyakit ini ataupun wabak ini ataupun ujian ini yang diberi Allah Subhanahu Wa Taala dapat uh, menjana keprihatinan masyarakat terhadap pengorbanan kepada masyarakat umum maupun dari sudut uh, untuk mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam kata lain, kita ingin meninjau bahawa umat Islam apabila ditimpa bala, bencana, ujian, sama ada mereka lebih merasai dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala dan dengan itu mereka akan berkorban jiwa raga mereka untuk menghadapi cabaran ini dengan penuh rasa tanggungjawab terhadap bukan hanya diri mereka sendiri, malahan kepada masyarakat umum. Dan tetamu pada kali ini iaitu uh, yang uh, berusaha uh, Doktor Arifin bin Jumakhan ataupun di dalam bahasa Thai-nya Nai Pet Ananchai Thai Bathan. Assalamualaikum.
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับผม ครับในช่วงแรกเนี่ยคงจะต้องสัมภาษณ์เป็นภาษาไทยและก็ผมคงจะต้อง
สรุปเป็นภาษา
สรุปเป็นภาษามลายูเป็นระยะระยะนะครับทีนี้
มาลายู
ในช่วงที่โควิดระบาดเนี่ยทั้งทั้งโลกเนี่ย และก็ในมุมมองของคุณหมอและก็ที่อยู่ในสังคมมุสลิมเนี่ยเราอยากจะทราบว่า โรคระบาดเหล่านี้เนี่ยสามารถที่จะสะกิดต่อม ให้คนเราให้คนมุสลิมเนี่ยมีความสำนึกที่จะ เสียสละหรือทำงาน ให้กับสังคมเข้าใกล้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่เขาเรียกว่าเพื่อจิตสาธารณะจิตสาธารณะเนี่ยมีส่วนไหมฮะหมอ
ครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมครับ อัลฮัมดุลิลละห์ครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ ก็เรียนท่านผู้ชมและก็ผู้ฟังทุกท่านนะครับ ก็จริงๆแล้วในเรื่องนี้ในอิสลามเนี่ยเราสอนว่าเมื่อทุกวิกฤตมันมีโอกาสอยู่นะครับ ว่าวิกฤตโควิดนี่ก็เป็นวิกฤตหนึ่ง ซึ่งเป็นภาวะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยส่งมาเตือนนะ ใช้เชื้อโรคตัวเล็กๆ ซึ่งเรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ต้องขยายถึงแสนเท่าถึงจะเห็นเนี่ย แต่โควิดตรงเนี้ยมันสามารถที่จะทำให้เขย่าโลกได้ มันเหมือนเป็นภัยพิบัติภาษา อาหรับก็เรียกว่าบาละนะฮะ หรืออาจจะเป็นการทดสอบก็ได้จะถือเป็นฟิตนะห์ก็ได้
อืม อืมอืม
เพราะฉะนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยมันนอกเหนือความคาดหมาย เราเคยเจอสถานการณ์ใหญ่ๆมาในรอบในชีวิตเรานะฮะ ก็คงจะถ้าใหญ่ที่สุดเราก็อาจจะได้ยินเรื่องภูเขาไฟระเบิด เรื่องแผ่นดินไหวที่นู่นที่นี่ หรือที่ใกล้บ้านเราที่สุดก็คือสึนามิ แล้วก็ ภาพของตรงนี้ทำให้เราเห็นภาพของการ ในช่วงแรกๆของการระบาดเนี่ยเกิดความโกลาหล เกิดความตระหนก ตระหนกตกใจ ทุกอย่างมันถูกปิดชัตดาวน์ตามหลักของการแพทย์นะครับ ว่าเมื่อมีโรคระบาดที่ไหนเราจะต้องปิดการเคลื่อนไหวจำกัดบริเวณที่นั่นเพื่อให้เชื้อโรคนี้ไม่ระบาดต่อ
อืม
นี่ก็เป็นหลักของการอิสลามเหมือนกันนะครับ ตอนนี้พอเรื่องนี้มันเกิดขึ้นเนี่ย อย่างที่คำถามที่คุณไซมีถามว่ามันมีอธิบายในเรื่องอย่างนี้ไง เรื่องเรื่องเรื่องจิตสาธารณะอย่างไร ในภาวะแรกๆเนี่ยทุกคนเนี่ยจะอยู่ในภาวะของช็อก
อืม
พอช็อกปั๊บก็ความรู้สึกว่าจะต้องดูแลตัวเองก่อนนะฮะ
อืมอืม
ดูแลตัวเองอย่างใกล้ชิด
อืมอืม
อา
อืม
อาจจะ ภาษา บ้านเราก็อาจจะเห็นมองว่าเห็นแก่ตัวนะฮะ เพราะว่าทุกคนก็จะเริ่มตุนอาหาร
เซฟตัวเองฮะ
เริ่ม ไปวิ่งหาแมส ไปวิ่งหาแอลกอฮอล์ รู้สึกตื่นตระหนก ภาษาอังกฤษเขาเรียก panic
อ่าแค่นั้น
อ่า panic ก็มีการกว้านซื้อ กว้านซื้อ อ่า แมส หรือผ้า หน้ากากอนามัย
อืม อืมอืม
หรือเจลแอลกอฮอล์จนทำให้ราคาเนี่ย สูงขึ้น
อืมอืม
อาจจะเป็นในช่วงแรกๆที่เราตกใจยังไม่รู้จักโรคร้ายนี้เท่าไหร่นักแต่รู้ว่าวิธีป้องกันเป็นอย่างนี้
อืมอืม
ทำให้
อืม
ภาพเราจะเห็นสภาพของสังคมแตกตื่นกัน แล้วก็ในที่สุดก็ทำให้ราคามันจากกล่องละร้อยมาเป็นกล่องละพันหรือกล่องละสองพัน
อืมอืม มาชาอัลลอฮ์ อืมอืม
หรือไอตัวเจลแอลกอฮอล์จากหลักที่มันห้าสิบหกสิบบาทก็กลายเป็นเจ็ดแปดร้อยหรือพันหนึ่งเงี้ยนะ
มาช
ซึ่งมันก็เป็นภาวะที่ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราก็ไม่อยากให้เกิดภาพนี้ขึ้นมา แต่หลังจากที่ปรับตัวได้แล้ว
อือฮึ
หลังจากที่ปรับตัวได้แล้ว
อืม
คนเราเข้าใจสถานการณ์ของของของโลกธรรมชาติของโลกแล้ว รู้ว่าธรรมชาติของโลกนี้มันจริงๆแล้วมันไม่ได้ ร้ายแรง มากกว่าเท่ากับบางโรคนะฮะอย่างโรคซาร์นี่อัตราตายกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
อืม
แต่นี่อัตราตายอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ เองเพียงแต่ว่ามัน
อืม
โรคซาร์นั้นมันอยู่ในวงจำกัดอยู่ในที่แคบๆอยู่ในภูมิภาคที่ไม่ไกลมากนักแต่สำหรับโควิดเนี่ยมันกระจายไปทั่วโลกเพราะฉะนั้นผมคิดว่ารอบแรกเรามีประสบการณ์แล้ว
อืม
เรื่องการแบ่งปันการช่วยเหลือเราจะเห็นน้ำใจคนไทยที่ออกมาช่วยเหลือในการประเด็นต่างๆนะภาพที่เราเห็นการมีไมตรีต่อกันในการแบ่งปันนะเช่น แมสที่มันขัดไปตอนนี้เราก็มีกลุ่มแม่บ้านในจังหวัดต่างๆก็เริ่มทำแมสแล้วก็แจกจ่าย แมสแพงเราก็ใช้แมสผ้าซึ่งมันซักได้ อาหารไม่มีกินก็มีตู้ปันความสุขอะไรเงี้ยนะซึ่งก็เห็นภาพอยู่นะครับตอนนี้ในของสังคมมุสลิมเองอัลฮัมดุลิลละห์เราก็มีการขับเคลื่อนเคลื่อนไหวเพราะ อย่าลืมว่าโรคโรคนี้จริงๆแล้ว ถ้าพูดถึง ถ้าเราทำตามหลักของระบาดวิทยาจริงๆมันก็สอดคล้องกับหลักศาสนาใช่ไหมครับจริงๆถ้ามันมีโรคระบาดที่ไหนเราไม่ให้เคลื่อนไหวไม่ให้เคลื่อนย้ายไม่ให้มีภาษาอังกฤษเขาเรียก mobilization มันก็จะสามารถจำกัดบริเวณได้แต่เนื่องจากเนื่องเป็นโรคยุคโลกาภิวัตน์มันมีการสื่อสารมันมีการเดินทางกันแบบ วันหนึ่งที่บินเป็นหมื่นๆเที่ยวทั่วโลกเนี่ยมันก็ในช่วงแรกๆนั้นคนยังไม่ตระหนักรู้ก็เลยทำให้โรคนี้กระจายไปทั่วโลกนะฮะตอนนี้วันนี้เราจึงเห็นภาพของการ เกื้อกูลซึ่งกันและกันโดยที่ มีกลุ่มที่เป็น ทัพหน้าคือสาสาธารณสุขนะแพทย์เราได้ทำงานหนักมากเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นจิตอาสาคนแรกๆคือเขาทำงานแบบหามรุ่งหามหามค่ำนะไม่ได้อยู่ในเฉพาะเวลาละซึ่งอันเนี้ยผมคิดว่าเนี่ยก็ภาพที่เราจะเห็นว่านี่คือบุคลากรที่ทำหน้าที่ด่านหน้านะแต่หลังจากนั้นผมคิดว่าเจ้าหน้าที่ทุกระดับ องค์กรภาคเอกชนภาคประชาสังคมก็เริ่มตื่นตัวกันขึ้นในการที่จะต้องมาดูแลเขาเรียกในท่ามกลางโรคระบาดซึ่งเราจะต้องอยู่กับมันไปอีกสัก ถ้าตามการพยากรณ์ของทางองค์การอนามัยโลกว่าอย่างน้อย สองถึงสาม ปี เพราะอย่างไรก็ตามการผลิตวัคซีนที่ตอนนี้เริ่มมีบริษัทที่ผลิตมา สามสี่ บริษัทแล้วนะครับเริ่มกระจายฉีดในประเทศต่างๆแล้วก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีแต่ มันจะครอบคลุมประชากรต้อง เจ็ดพัน ล้านคนได้อย่างไรนะฮะ จำนวนการผลิตนั้น ปีหนึ่งได้แค่เพียงร้อยล้านโดสอย่างเงี้ยนะแล้วคนเรามีต้อง
เป็นพันล้าน
คน มันจะครอบคลุมก็ต้องใช้เวลาอย่างน้อยสองสามปีหรือมีการ เขาเรียกอะไรยอมให้อย่างประเทศบางประเทศที่เขาก่อให้เกิดการระบาดหมู่ แล้วให้เกิดภูมิคุ้มกันในประชาชนก็เป็นอีกทางหนึ่งแต่นั่นก็คือแลกกันนิดนึงแต่ว่าในด้านของมุสลิมเราเองนั้น หลักการของเราอยู่แล้วว่า มันมีหลักการที่ชัดเจนว่าเราเป็นประชาชาติที่เขาเรียกอะไรต้อง ดูแล เพื่อนร่วมโลกด้วยนะครับเพราะนั่นเป็น วัตอาวานูอาลัลบิรริวัตตักวาอันนี้เป็นอายะกุรอานบอกว่าจงร่วมมือกันในคุณธรรมและความดีใช่ไหมครับตอนนี้ ใน คำกล่าวของท่านศาสดาก็พูดหลายบทเหมือนกันว่ามนุษย์ที่ดีที่สุดคือมนุษย์ที่ทำประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์ แล้วก็ คนที่ได้ช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อน ใน โลกนี้อัลเลาะห์ก็จะช่วยเหลือพวกเขาในโลกหน้านะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าจิตสาธารณะในกลุ่มมุสลิมเราก็ ก็เริ่มหลังจากที่ระบาดไปสักพักหนึ่งเราก็เริ่มทำงานกันโดยเฉพาะองค์กรที่ที่ที่เราได้เห็นภาพก็คือ ที่เป็นที่ที่เชิดหน้าชูตาในสามจังหวัดก็คือสมาคมจันเซี่ยวการแพทย์สาธารณสุขนะครับซึ่งผมก็เป็นที่ปรึกษาสมาคมนะฮะได้ประสานงาน ผ่านกับนายกว่าเอ๊ะการระบาดเนี่ยผมก็เป็นประธานมูลนิธิเพื่อการแพทย์และสาธารณกุศลด้วยก็เป็นองค์กรพี่องค์กรน้องว่าเรามาปรึกษาอะไรกันเอากรรมการสอง สององค์กรมาคุยกันว่าเฮ้ย เราอยู่ไม่ได้แล้วนะตอนนี้ การทำงานของเราตอนนั้นนี่ก็ก็ก็เรียกว่าตั้งแต่กลางมีนาเป็นต้นมาเนื่องจากตอนนั้นคนยังไม่เข้าใจเรื่องธรรมชาติของโรคไม่เข้าใจเรื่องเชื้อโรคว่ามันมีความร้ายแรงขนาดไหน เราก็ต้องเดินสายชี้แจงจัดสัมมนาพบปะออนไลน์นะทำเอกสารทำหนังสือนะอย่างเช่นหนังสือเนี่ยผมมาให้ดูหนึ่งเล่มก็เป็น ฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า เอาชนะโรคร้ายด้วยภูมิคุ้มกันทางความคิดนะซึ่งออกมาด้วยระหว่างสภาเครือข่ายช่วยเหลือมุสลิมกับสมาคมยุวมุสลิมแห่งประเทศไทยตอนนั้นจันเตี้ยวคงไม่มีเวลาด้านนี้มั้งนะหรือมีการผลิตสิ่งพิมพ์อะไรต่างๆดูอาที่เมื่อกี้คุณ ช่วยมิงได้กล่าวถึงนะครับ ออกมาตรการในการช่วงแรกนั้นเรายังไม่ได้ห้ามละหมาดที่มัสยิดเนี่ยก็เป็นการที่จันเซี่ยวร่วมกับสำนักจุฬาเพราะพอทางสำนักจุฬาเห็นว่าโรคนี้เป็นโรคที่จะต้องร่วมมือกับภาครัฐเพราะศูนย์โควิดแห่งชาติเนี่ยก็กำชับลงมาว่า เนื่องจากศาสนาอิสลามเป็นศาสนาแห่งการรวมกลุ่ม มีกิจกรรมที่ต้องรวมกลุ่มห้าเวลาที่มัสยิด ก็เป็นจุดเสี่ยงจุดหนึ่งแล้วและวันศุกร์ซึ่งเป็นคนจำนวนมากมารวมกลุ่มกันอีกก็เป็นจุดเสี่ยงประการที่สองแล้วเพราะฉะนั้นการที่ศาสนาอิสลามเป็นศาสนาการรวมกลุ่มเนี่ยมันจะเป็นช่องทางของเชื้อโรคโควิดแพร่ระบาดได้ดีเพราะฉะนั้นการที่จะบอกให้คนมุสลิมไม่ไปมัสยิดการบอกให้คนมุสลิมไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ไปละหมาดวันศุกร์นี่เรื่องลำบากมากนะครับตอนแรกเราต้องใช้เวลาทำงานกันพอสมควรต้องเดินสายต้องจัดสัมมนา คุยกันทั้งแรกๆนี่ก็เรียกว่าก็เอาข้อมูลมายันกันแล้วก็ต้องใช้องค์ความรู้อย่างเช่นจากหนังสือเนี่ยมันก็เป็น องค์กรมุสลิมระดับโลกหลายๆประเทศที่เขาตัดสินกันเป็นคำวินิจฉัยของอุลามะหรือผู้รู้ทางศาสนา ว่าการรักษาชีวิตกับรักษา ศาสนาอันไหนมันจะสำคัญกว่า บางคนก็บอกศาสนาสำคัญกว่า
อืม
แต่ศาสนาก็บอกว่าต้องธำรงรักษาชีวิต ใช่ไหมไม่ได้บอกว่าการละหมาดมันสำคัญกว่าชีวิต
อืมอืม
การละหมาดสำคัญ แต่การละหมาดนั้นสามารถมีบางกรณีที่สามารถทำที่บ้านได้ใช่ไหม
อืม
ก็มีการ discuss กันพอสมควรแล้วเรามีหนังสือของท่านดรอิสแมนเล่มหนึ่งแล้วของเราเล่มหนึ่งออกมาเนี่ยในช่วงนั้นเลยทำให้สังคมมุสลิมเริ่มเข้าใจมากขึ้นนะครับ แล้วก็ได้ดำเนินการเขาเรียกอะไรเป็นระบบร่วมกับภาครัฐ แล้วก็ภาคประชาชน ทำให้เราคุมสถานการณ์ได้อย่างดีนะฮะแต่อันเนี้ยการที่พวกเราทำงานแล้วก็ไม่ใช่เป็นการจันเซี่ยวเนี้ยจันเซี่ยวเป็นแกนร่วมกับภาคประชาสังคมหลายๆองค์กรไม่ว่าภาคสื่อหรือ เอ็น จี โอ หรือองค์กรนักศึกษาสนทงสนท หลายๆองค์กรเข้ามาร่วมมือกันทำงานรวมทั้ง ลูกชายท่านจุฬาทั้งสองท่านก็มาอยู่ในคณะทำงานซึ่งเราจะต้องประชุมกันทุกวันวันเว้นวันออนไลน์ตอนนั้นใช้ออนไลน์เป็นหลักใช่ไหมครับก็ทำให้เกิดมาตรการที่เราสามารถ ได้ทันท่วงทีเพราะฉะนั้นนี่คือการภาพของการทำงานแล้วก็ช่วงนั้นพอมันมีเกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ย ความขาดแคลนมันเกิดขึ้น นะโรงพยาบาลเพราะคนไข้รายหนึ่งเข้ามาเนี่ยโรงพยาบาลยะลาหรือโรงพยาบาลปัตตานีโรงพยาบาลนราธิวาสเนี่ย มันมีภาพคนไข้เข้ามา เป็นจำนวนพอสมควรและบุคลากรก็กำลังจะเบิร์นเอาท์ก็คือหมดแรงนะครับเครื่องไม้เครื่องมือเริ่มจะขาดแคลนเครื่องป้องกันตัวเองก็เริ่มจะหมดไปเพราะถ้าถ้าระบาดหนักๆเนี่ยในช่วงที่ยังไม่มีการช่วยเหลือมาตอนนั้นเนี่ยทุกคนต่างเก็บไว้หมดไม่ยอมบริจาค ก็ต้องเกิดจิตอาสาที่สำคัญก็คือมีองค์กรในกรุงเทพหลายๆองค์กรที่ร่วมมือวิ่งไปหา ประสานกับต่างประเทศบ้างในประเทศบ้างประเทศอื่นเขาก็กักไว้หมดเหมือนกันนะพยายามไปขุดมาว่าบริษัทไหนอยู่ที่ไหนต้องไปหาอุปกรณ์เช่น พี พี อี เครื่องป้องกันที่เวลาหมอเข้าไปตรวจคนไข้เนี่ยเป็นคล้ายๆชุดลูกหมีเนี่ย มันมีจำกัด ถ้าคนไข้เกินยี่สิบคนเนี่ยเรียบร้อยนะครับโรงพยาบาลยะลาจบเพราะว่าหมอคนไหนจะกล้าไปตรวจคนไข้ที่ติดเชื้อโควิดใช่ไหมครับตัวเองก็ต้องติดด้วย พอเราได้รณรงค์ไปโอ้โหตอนนี้ธารน้ำใจจากพี่น้อง ทั่วประเทศมายังจังหวัดที่มีการระบาดมากตอนนั้นสามจังหวัดก็ดังอยู่ ก็โรงพยาบาลยะลาโรงพยาบาลปัตตานีโรงพยาบาลนราธิวาสเนี่ยได้รับอุปกรณ์เหล่านี้นี่คือ จิตอาสาที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติทั้งองค์กรเอกชนทั้งภาคประชาชน รวมทั้งสมาคมจันเซี่ยวเองเองด้วยนะครับในช่วงนั้นทั้งตัวเงินทั้งของนี่หลายล้านนะครับที่ผ่านสมาคมจันเซี่ยวเดียวโรงพยาบาลนี่ไม่ได้พูดถึงน่าจะเป็นหลักไม่ต่ำกว่าห้าสิบล้านนะฮะค่าอุปกรณ์ทั้งหมดที่รวมๆกันแล้วที่เข้าบริจาค
ที่ได้รับบริจาคมา
ครับนะฮะเพราะเรื่องแมสเรื่องอุปกรณ์เรื่องหุ่นยนต์แทนหมออะไรต่างๆเขามีคนที่คือคือคือวิกฤตทุกครั้งเนี่ยมันก็จะมีโอกาส
Uh, demikianlah uh, saudara penonton yang kita dapat mendengar kupasan dari pihak Doktor Arifin yang uh, setakat apa yang kita dapat dengar tadi, uh, pihak doktor telah membayangkan bagaimana uh, COVID ini yang menjelma masyarakat.
COVID adalah sangat sinonim dengan uh, panik ataupun ke apa kecelaruan di dalam masyarakat. Uh, setelah COVID datang, semuanya hidup di dalam tidak terarah. Tidak terarah dalam maksudnya tidak tersusun. Dan kesemua masyarakat masing-masing mementingkan diri. Adalah sedikit sebanyak untuk uh, mengautkan peluang itu yang sedia ada untuk menjaga diri dan keluarga mereka sendiri. Jadi peringkat awal itu adalah berlaku. Sebenarnya dalam sejarah manusia, dalam sejarah ketamadunan uh, kemanusiaan pernah berlaku dan umat manusia juga uh, di dalam uh, keadaan uh, kelam kabut, uh, tidak kurang seperti dengan uh, COVID ini. Dan uh, setakat dalam perkembangan penyakit merebak ini, penyakit yang juga teruk melanda masyarakat iaitu penyakit SARS. Jika sekiranya kalau kita ingin uh, mengadakan perbandingan angka kematian, sebenarnya uh, SARS dengan uh, COVID ini sepuluh kali ganda angka kematian uh, berbanding dengan COVID. Artinya uh, COVID kematian hanya tiga peratus dan SARS ini lebih uh, tiga puluh peratus uh, kematiannya, kebencanaannya. Ini adalah merupakan salah satu uh, perkara yang berlaku di dalam sejarah masyarakat. Jadi setelah daripada berlakunya COVID ini, uh, masa ke semasa, masa ke masa, umat manusia uh, boleh menangani dan juga boleh menyusun bagaimana uh, mereka akan bersikap ataupun uh, menghadapi penyakit ini dengan lebih matang. Dan ternyata apabila masyarakat umat Islam uh, menangani dengan uh, agama, dengan sistem, dengan ajaran agama yang mengajar mereka, mereka lebih matang dan lebih nampak uh, kecerdikan, kecerdas, kecerdasan untuk uh, melangkah uh, melangkah ke depan tentang uh, penyakit kebutuhan, kebutuhan masyarakat ini. Jadi mereka mula me- menghimpun, mula membahagikan. Jadi pada masa itu kehabisan penyakit uh, uh, makanan, makanan juga dikumpul, kehabisan obat-obatan, ubatan juga dikumpul dan dibahagi-bahagikan. Kesemuanya adalah dapat uh, lahir daripada sikap ini. Dan ini adalah merupakan salah satu kebaikan yang tersirat di sebalik penyakit COVID. Dan untuk itu sebelum daripada uh, kehabisan masa pada sesi kali ini, kita minta supaya doktor akan merumuskan sekali lagi uh, dalam uh, apa yang boleh kita uh, ambil pengajaran daripada penyakit COVID ini untuk kita uh, me- Meningkatkan pengorbanan kita terhadap masyarakat. อยากจะให้คุณหมอได้สรุปอีกนิดหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้เชิญชวนให้พี่น้องเรามีจิตสำนึก มีการแสดงความ การทุ่มเทความเสียสละนะของตัวเองเนี่ยต่อสังคมต่อศาสนาให้มากขึ้น
ครับ
อืม
ก็เนื่องจาก อิสลามเราเป็นศาสนาแห่งสังคมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะต้องเกื้อกูลกันทั้งผู้ที่ เป็นมุสลิมและไม่ใช่มุสลิมเราต้องดูแลทั้งหมดนะครับ
อืมฮึ
และโดยเฉพาะเพื่อนบ้านใกล้เคียงเนี่ยหน้าที่ของเราก็คือต้องดูแล บางทีในภาวะที่ล็อกดาวน์ เกิดเขาไม่ได้เตรียมตัวเขาขาดแคลนใช่ไหม
อืมฮึ
แมสเขาขาดเจลแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์ขาด อาหารขาดเนี่ยหน้าที่ของเราก็คือเราต้องดูแลเขาเพราะฉะนั้นระดับหมู่บ้าน ตัวอิหมัมหรืออบตอบจก็แล้วแต่เนี่ยต้องดูแลเตรียมการให้ดีเพราะเราเคยผ่านประสบการณ์รอบแรกมาแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมคิดว่าต้องเตรียมตัวว่าโอกาสแห่งทำการทำความดีมาถึงแล้วโอกาสแบบนี้เราไม่ได้หาง่ายๆเราสังเกตดูว่าแล้วเกิดน้ำท่วมภัยพิบัติอะไรต่างๆเนี่ยคนไทยเราเป็นคนที่มีจิตสาธารณะสูงนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะไม่ทิ้งกันเราจะไม่ปล่อยให้ใครต้องอดตายหรือจะไม่ปล่อยให้ใครต้องเจ็บป่วยโดยเดียวดายนะไม่มีใครไปดูแลเพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องช่วยกันนะครับรณรงค์ในการที่
อืมฮึ
ทำให้วิกฤตเนี่ยทำให้เรารักมากขึ้นเพราะอิสลามเราบอกว่าศาสนาวิกฤตนี้ทำให้เราถ่อมตนมากขึ้นวิกฤตนี้ทำให้เรามีความสำคัญของการพึ่งพา การจัดระเบียบของสังคมเพราะเราต้องพึ่งพากันเราลดความเห็นแก่ตัวลงนะครับมีความพึ่งพากันมากขึ้นอิสลามสอนให้เรามอบความรักซึ่งกันและกันสร้างสังคมแห่งความรักเกื้อกูลเพราะฉะนั้นการเกิดโรคระบาดคือการจัดระเบียบสังคมขนาดใหญ่งั้นสิ่งที่มันเป็นสิ่งไม่ดีไม่งามเนี่ยเพราะอย่าลืมว่าโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันจะระบาดมาจากกลุ่มคนที่
อืมฮึ อืม
ประพฤติผิดทางศีลธรรม
อืม
พระเจ้าถ้าเราเชื่อในพระเจ้าในหลักการอิสลามเนี่ยอัลเลาะห์ก็ส่งบทเรียนเหล่านี้มาสอนมนุษย์แต่อัลเลาะห์เนี่ยให้ให้เตือนทุกประชาชาติไม่ว่าคนรวยคนจน
อืม อืม อืม
ไม่ว่าคุณจะเป็นสถานะอะไรจะเป็นประธานาธิบดีจะเป็นกษัตริย์เนี่ยคุณสามารถมีความเท่าเทียมกันในการที่จะติดโรคร้ายนี้
อืม
ถ้าคุณไม่อยู่ในเขาเรียกอะไรกฎเกณฑ์ของไม่ระวังไม่ดูแลกฎเกณฑ์ของพระเจ้าเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อยากจะให้อ่าแล้วก็เป็นตามหลักตามแบบที่นบีได้บอกไว้คือ
อืม
มันเป็นกฎเกณฑ์ของพระเจ้าอยู่แล้วที่ส่งโลกมา
อืมอืม
แล้ววิธีการดูแลนั้นก็ต้องผ่านกฎเกณฑ์พระเจ้าเช่นกันเพราะฉะนั้นถ้าคุณใช้กฎเกณฑ์ของมนุษย์หรือใช้ความรู้สึกหรือใช้
อืมอืม
ความเห็นแก่ตัวเนี่ยคุณสู้โลกนี้ไม่ได้แต่เมื่อไรก็ตามคุณใช้กฎเกณฑ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือพระเจ้าเนี่ย เราใช้แบบอย่างของท่านศาสดาเนี่ยก็สามารถที่จะทำรังสรรค์ให้สังคมเนี่ยกลับมาสู่ ความปลอดภัยโดยเร็วนะครับแล้วก็ ลดการทำอบายมุขสิ่งต่างๆเนี่ยก็จะทำเพราะการเสพสุรายาเมานี่แน่นอนครับพอไม่รู้สึกตัวเนี่ยคุณก็จะสามารถที่จะต้อง จะติดโรคได้ง่ายขึ้น ระยะห่างทางสังคมสุดท้ายเนี่ยในฐานะหมอนะครับ
อืม
สี่ประการที่เราทำกันประจำก็คือการเว้นระยะห่างทางสังคมนี้ยังเป็นจำเป็นต้องมีนะครับ
อืม
social distancing นะครับสองก็คือการปกป้องโดยเฉพาะที่สำคัญมากก็คือแมสอย่าหลุดนะครับ
อืม
โดยเฉพาะช่วงนี้ถ้าออกจากนอกบ้านเมื่อไหร่เนี่ยควรจะมีแมสติดตัวตลอดเวลาและก็แมสนั้นต้องใส่ให้ถูกต้องนะครับข้อสามก็คือการล้างมือบ่อยๆการที่พกเจลแอลกอฮอล์ไว้ในรถหรือในกระเป๋าตังค์ในกระเป๋าผู้หญิงอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็สามารถที่จะช่วยได้เพราะบางทีจะหาที่จริงๆล้างมือก็กับ ล้างมือจะดีกว่าด้วยซ้ำถ้าถูกวิธีแล้วก็เวลาพอสมควรแต่ในเมื่อมันไม่สามารถจะ สะดวกนักก็การใช้เจลแอลกอฮอล์ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็หลีกเลี่ยงการเข้าไปสถานที่อโคจรทั้งหลาย
อืม อืมอืม
อันที่แคบๆอยู่ในห้องแอร์โรงภาพยนตร์มหรสพหรือศูนย์การค้าที่มันคนเยอะๆอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะครับก็ขอให้
อืม อืมอืม
ทุกท่านปฏิบัติตามนี้ด้วยนะครับ
อืมอืม Saudara penonton yang saya hormati, uh, akhir sekali doktor telah memberi satu rangsangan kepada kita, iaitu agama Islam adalah merupakan agama jamaah, agama jamaah diasaskan di atas jamaah. Uh, lantaran itu masyarakat ataupun Muslim, para mukmin sendiri selalunya diberi uh, rangsang, diberi rangsangan untuk uh, kita menjaga diri dan juga me, me, membahagiakan jamaah uh, masyarakat yang lain. Artinya uh, umat yang lain juga kita diberi galakan untuk kita memberi pertolong, ber, uh, pertolongan. Apa yang dimaksudkan oleh Al-Quran, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Dan selain daripada itu, untuk kita menangani uh, kritis ataupun krisis uh, wabak ini, uh, antaranya empat uh, cara yang boleh kita tangani. Yang pertama sekali, uh, kita jaga uh, penjarakan dengan masyarakat, dengan individu ke dengan individu, penjarakan. Yang kedua, kita seharusnya menjaga uh, penutup mulut kita, penutup hidung kita atau pelitup muka. Mask yang dikatakan juga seharusnya kita menjaga sentiasa berada di uh, badan sentiasa selalu. Dan yang ketiga, uh, cuci tangan. Dan cuci tangan sama ada dengan gel alkohol ataupun dengan cuci basuh tangan biasa yang mengikut pandangan doktor, cuci tangan, basuh tangan seperti mana yang kita ambil air sembahyang ataupun wuduk itu lebih berkesan lagi daripada gel alkohol.
Dan uh, selain daripada itu, yang terakhir, uh, seharusnya kita berusaha tidak uh, membawa diri kita memasuki ke tempat-tempat yang uh, terlalu banyak perkumpulan ataupun berkumpul. Tempat dalam masyarakat yang berkumpulnya uh, masyarakat banyak-banyak, seharusnya kita menjauhkan diri. Jangan kita terlalu uh, lama kalau berada di kawasan ataupun dalam tempat dewan yang tertutup, yang dari segi oksigennya, uh, anginnya tidak berlari, dan itu merupakan salah satu tempat yang berbahaya. Dan itulah uh, pada kali ini yang kita bersama dengan uh, Doktor Arifin bin Jumakhan ataupun Naiphat Adan Chai Thai Pathan pada kali ini.